สวัสดีครับ สวัสดีสุขุสุคนครับ มื้อนี้มาตึกแหครับ ตึกแหตึกปลา ปลาข้างคลองนี่แหละครับข้างคลองข้างสาที่เลี้ยงไว้นี่นะครับ ช่วงนี้ก็ยังอยู่บ้านคือเก่าครับ ยังบ่ทันได้กลับอยู่ ยังอยู่อุบลอยู่ครับ หาอยู่หากินนี่แหละครับ ช่วงนี้ โดนๆมาเทื่อนึงครับก็สิเก็บบรรยากาศ ทั้งบ้าน ให้พี่น้องเฮาเบิ่งไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็สิเป็นปลาดุกครับ ปลาดุกเลี้ยง ว่านลงตรงไหนตรงนี้บ่ คือบ่เอาหัวอาหารมาลง
น้ำอย่าไปโยนตัวนั้นขี้ข้านลงเอาก้อนหินเอา
เอาหัวอาหารมาลงบ่ได้บ่
บ่หาแต่หัวอาหารพวกนี้ตัวปลาตัวเก่งก็ได้
ก้อนหินไว้อยู่
แหยาวคักตัวนี่จักศอกนี่
10
ว่านเต็มสาได้นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งไปลุ้นนำกันครับ ว่ามันสิได้บ่ สิหมานบ่สิได้ปลาหลายบ่ครับมื้อนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเด้อ เบิ่งเป็ดมันขึ้นไปเนาะ
ก้อนหินไปตัวดอก
แล้วคนเห็นโยนลง หว่านเลย โอ้ เต็มสาพอดีเลย ใหญ่ปานนี้
บ่ได้ถ้าบ่ได้ไป
พูนโอ้เป็นฟองขึ้นเลย
ถ้าบ่ได้ก็ไปตึกฟังทั้งปลาดุก
เป็นฟองขึ้นแล้ว ห้าวห้าว
กินแค่อยู่
มาเบิ่งนำกันมันสิได้ปลาได้ปลาหยัง ดึงขันดึงอยู่ในนี่เนาะ ทางงุ่มคือสิได้ดีเนาะ มันเลิกปานใดนี่น้ำตรงนี้ หัวเลิกเติบอยู่คันเดียวเพียงก็เพิ่งคอ โอ้มาแล้วมาแล้ว เออ
ตัวบึกกว่านั้น
ไปอย่าง
ปลาสบาย
เอาแต่ปลาเป็นหนังนี่ไปยังทำไปลาบ คือว่า
ปลาสบายหรือปลาอหย่าง
ปลาบึกปลาหวายมีเบิด
โตกำลังงามเลย ใหญ่กว่านี้มีบ่
บ่มีแต่รุ่นนี่ละ เอาตะเพียนอยู่บ่ครับ หึ ตะเพียนไข่เด้
ตะเพียนมันกลางมันได้เนี่ย แต่ว่าก้อยแซ่บเลยปลาตะเพียน
อย่าเด้อเยอะปลา ไปปลดคุณไปไปปลดคุณ
บาทเดียวพอเลย
เห็นว่าก้อนหินข่อยแน่นอนแต่ได้ขี้ดิน
ไม่จริง เอาสิ
ปลด
นี่หน่อย
ปลดทัดตด
นี่หน่อย
มือมันปักมือเด้อ มันมีเงียงอยู่เด้อ
ตัวน้อยเอาไปปล่อย เนี่ยมี
จังหวะ
ตัวใหญ่ๆเลย ตัวนี้ปลาตะเพียน อันนี้มันปลาตะเพียนหรอกนี่ตัวนี้ปลาขาวบ้างนี่
ปลาตะเพียนที่นะ
อืม
ของใคร
โอ้ย
ปลานิ่นบ่มีเนาะ มีอยู่บ่ปลานิ่นอยู่นี่
มี
แต่หามัน
มันหันเอายาก
ตัวบักไงก็มี
ความมีตัวใหญ่กว่านี้ตอนอันนั้น
จำไม่ได้
บอกมันมีตัวใหญ่กว่านี้อยู่มันมีตัวหนึ่งตัวแบบใหญ่ตอนที่อันนั้นแต่เอามันบ่ได้ดอก
โอ้ยนั่นก็ปลากระโห้ สิมีกระโห้นะ
บ่บ่บ่ปลาแบบนี้แหละ
มันนี่ปลาอะไรนี่นี่
ปลาเบือก
เอาไปปิ้งมาครับปิ้งกินไข่มัน ฮะ ห่วยปิ้งกินไข่มันเนี่ย โอเคจบ ไปให้แม่ยิง ลาบไปยังครับเอาแต่เนื้อมันซอย ล้วนลาบบ่ต้มหัวมันบ่
หมานคักหมานหมาน หมานหมาน เฮ็ดหยังกิน
ก้อย
ก้อยแบบใด
ก้อยล้วนหั่นๆแล้วก็ล้วนแล้วก็ไปลาบ มัน
ก้อยใส่บักนาวหรือใส่อิหยังใส่
เออเออเออ
โตมันก้อยดิบนะ
บ่เด้เนาะ ตัวกระดูกก็เอาไปต้ม
อืม
บ่แม่นก้อยดิบเด้นี่
ก้อยปลา สบาย แต่ว่าเนื้อมันคือเนื้อปลาบึกอยู่เดะล่ะมันบ่คือเนื้อปลา
บ่แม่นปลาบึกบ่แล้วตัวนี้ก็เป็นปลาบึกบ่แม่นบ่ ต้องไปถาม ดูเขาเรียกสบายคือบ่ทันได้ใหญ่ตัวน้อยๆ
อืม